รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สิ่งที่อยู่อีกสิ่งที่หัวใช้
ประโยคนี้นะคะเป็นที่
กลับมาก่อน กลับมาก่อน
ประโยคนี้นะคะวันนี้ทราบกันนี้ว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยได้มาบรรจบอีกครั้งแล้วนะคะนี่คือวาระแห่งการเฉลิมฉลองขึ้นสู่ปีใหม่ของชาวจีนนั่นเองและเป็นอีกหนึ่งเทศกาลนะคะที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็สืบต่อกันมาอย่างยาวนานมาดูข้อแรกกันนะคะเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับตรุษจีนกันค่ะข้อแรกนะคะมาดูประวัติความเป็นมาของวันตรุษจีนกันวันตรุษจีนเนี่ยพี่รู้ไหมเขามีมามากกว่า 4,000 ปีแล้ว
จริงเหรอนะเอ๋ย
ใช่
พี่ไม่เกิดเลยน้อง
แล้วพี่รู้ไหมคะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่เรียกว่าวันตรุษจีน
เราเรียกว่าอะไรหรอ
เรียกวันซุงเจ๋
อะ ซุ่มเจ๋
ใช่ซุงเจ๋เนี่ยหมายถึงเทศกาลฤดูใบไม้ผลินะคะ คือวันตรุษจีนเนี่ยความจริงแล้วคือจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองที่แต่ก่อนเนี่ยหิมะมันตกเยอะใช่ป่ะทีเนี้ยมันแบบมันปลูกพืชไม่ได้ทำการเกษตรไม่ได้แล้วก็เลยพอมันเข้าฤดูใบไม้ผลิปุ๊บเราก็เลยเฉลิมฉลองที่เราจะได้ปลูกการเกษตรได้แล้ว
ง่ายๆสรุปง่ายๆก็คือหิมะตกพรุ่งลงมาปลูกข้าวไม่ได้เพราะหิมะละลายปุ๊บกัดตัดข้าวได้เลย
ชาวจีนเนี่ยก็เลยได้กำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันตรุษจีนนั่นเอง โดยถือว่าเอาคืนวันที่30เดือน12ของปฏิทินของจีนเนี่ยเป็นวันส่งท้ายปีเก่าส่วนวันที่1เดือน1เนี่ยคือวันชิวอิกหรือวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง ซึ่งหมายถึงวันแรกของฤดูใบไม้ผลิโดยจะเตรียมงานฉลองก่อน1เดือนบ้านเรือนเนี่ยจะทำความสะอาด แล้วก็ตกแต่งด้วยกระดาษสีแดงที่มีคำอวยพรต่างๆเช่น ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาแบบนี้
อ๋อเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเรียกได้ว่าสีประจำชาติเขาเลยนี่แทบจะเป็นสีแดงเลยเพราะว่ามันดีข้อสองนะคะวันสำคัญในเทศกาลตรุษจีนค่ะตามธรรมเนียมโบราณนะคะเทศกาลตรุษจีนจะมีการเฉลิมฉลองนานกว่า15วันเลยค่ะ
ใช่
นานมากคนจีนหยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
นั่นนะ จริง บ้านเราแบบเทศกาลปีใหม่บ้านเราก็คือแค่3-4 วัน
3-4 วันกลับมาเรียนแล้วน้อยมาก
น้อยอะ
แล้ววันที่ถือเป็นวันที่ปฏิบัติมาตลอดนั้นก็คือนะคะวันจ่ายค่ะวันจ่ายนะคะเป็นวันที่พวกเราเนี่ยจะออกไปซื้อหาอาหารผลไม้เครื่องเส้นไหว้เพื่อมาเตรียมไหว้บรรพบุรุษค่ะต่อไปนะคะวันไหว้ค่ะตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะคะตรงกับวันที่30เดือน12หรือเรียกอีกอย่างว่าวันสิ้นปีค่ะ โดยเช้ามืดนะคะเป็นการไหว้ไปเหล่าเอียะค่ะ หรือการไหว้เทพเจ้าด้วยอาหารเครื่องเส้นไหว้ส่วนตอนสายเป็นการไหว้ไปเปิดป้อค่ะ
ไหวเป้ป๋อหรือเปล่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เอ๊ะ เป้ หรอ
เป๊ะบอ
ถ้าหมดนิชาพูดผิดนิชาขอโทษนิชาไม่ใช่คนจีนฝ่ายเอาช่วงบ่ายนะคะเป็นการไหว้ไปห่อเฮียตีค่ะ คือ มันยากจังไปห่อเฮียตีนะคะเรียกได้ว่าชื่อที่เขาคิดมานี่
ยากๆทำอะไร
ยากทั้งนั้นเลยนิชาพูดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย หรือเป็นการไหว้ผีพี่น้องที่ล่วงลับนะคะโดยใช้ขนมเข่งขนมเทียนและเผากระดาษจะบอกว่ากระดาษเนี่ยโดยที่ว่าเราปกติแล้วที่บ้านนิชาเผาใช่ไหม มีอะไรรู้บ้างรู้ไหม
อะไร
แบงค์พัน แบงค์พันกาโม
อ๋อตกใจด้วยมัน
รถเทสลาคือเผาให้บรรพบุรุษที่สวรรค์ไปขับเล่น คือฟินเลยเผาเพลินนะคะและโดยเฉพาะสีแดงอ่ะอย่างต้นคลิปที่เราบอกว่าแบบสีแดงเนี่ยมันเป็นสิริมงคลของประเทศจีนใช่ไหม
ใช่
ซึ่งปกติแล้วว่าตรุษจีนเนี่ยเขาจะเน้นใส่สีแดงนะคะไม่ควรใส่สีเทาหรือสีดำเพราะถือว่าเป็นไม่เป็นสิริมงคลนั่นเองกิจกรรมในวันขึ้นปีใหม่นะคะชาวจีนเนี่ยนิยมพากันออกไปเที่ยวและไปไหว้ขอพรผู้ใหญ่รวมถึงการงดทำบาปเพราะถือว่าเป็นวันแห่งสิริมงคล
นอกจากจะมีประเพณีวันไหว้วันจ่ายแล้วและวันเที่ยวยังมีอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่เรียกว่าอั่งเปา
อันนี้พี่ชอบมากพี่ชอบเขาเอาต้นด้วยกันนี่แต่ว่าอันเนี้ยพี่จะบอกว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆคือเราต้องไปเอาส้มไปให้เขานะอ่ะ
แล้วก็ชอบเหมือนกันแต่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ในนี้มันไม่มีบอกแต่ว่าปกติแล้วอ่ะถ้าคนเขาจะเอาส้ม ไปให้ผู้ใหญ่แบบขอพรซิงเจียอยู่อีซิงนี้ผู้ชายแล้วผู้ใหญ่ก็จะให้ซองแดงหรือซองอั่งเปามาแล้วเราก็จะได้ของที่อยู่ในนั้นซึ่งเราปรารถนา ซึ่งเราใฝ่ฝันมานานแบงค์20
แบงค์ 20 ได้แบงค์20ทุกปีเลยเสียใจจัง
ทำไมน้องได้น้อยจัง
เพราะว่าหนูไม่ใช่คนจีน
พี่ได้แค่100เดียวเองอะน้องหดหูมาก
แต่พี่ยังได้เยอะกว่าหนูอีก
เรียกได้ว่าเป็นถือว่าเป็นแบบกิมมิคเล็กๆน่ารักที่คนจีนเนี่ยได้ถ่ายทอดกันมาแบบเป็นการแลกของอย่างหนึ่ง
ใช่ซึ่งอั่งเปาเนี่ยอั่งแปลว่าสีแดงส่วนคำว่าเปาเนี่ยแปลว่าซองหรือว่ากระเป๋าอั่งเปาจึงหมายถึงว่าซองสีแดงที่เอาไว้ใส่เงินนั่นเอง
ใส่เงินให้พี่เองค่ะ
ให้หนูด้วย
ขอเอาเป้าด้วยค่ะ
หนูอยากได้เงิน
เดี๋ยวให้พี่ทีมงานแปะ QR code ไว้ไหม แปะ QR code
ขึ้น ได้นะคะสมทบทุนได้นะคะกับวันตรุษจีนนี้
สมทบทุนให้แก่เด็กตาดำๆที่รอเงินตรุษจีนนะคะ
คนนี้อยากให้ค่ะเขาใช้นางสาวแล้วหนูใช้เด็กหญิงอยู่หนูยังเด็กอยู่ให้หนูได้คนนี้เขาโตแล้ว
ไม่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวค่ะ
อ่ะและอีกคำหนึ่งที่ทุกคนได้ยินมาตลอดนะคะ แตะเอียอ่ะแตะเอียหมายถึงเงินที่อยู่ในซองซึ่งนิยมใส่เป็นเลขคู่นะคะเพราะหมายถึงการมอบโชคแบบทวีคูณไปเลยคูณล้านแสนภพแสนชาติแสนแสนแสนคูณคูณคูณอีกนะคะส่วนธรรมเนียมการมอบแตะเอียเนี่ยผู้ใหญ่นะคะจะมอบให้เด็กไม่ใช่พี่มอบให้น้องค่ะ
ผู้ใหญ่เป็นคนที่ใช้นางสาวแล้วค่ะส่วนให้เด็กก็คือคนที่ ยังใช้เด็กหญิงอยู่ค่ะ
เมื่อกี้
ก็คือนางสาวผู้ใหญ่คือคนนี้ค่ะ
พูดผิดไงคะ
เด็กคือคนนี้ค่ะ
พูดผิดค่ะ พูดผิดเลยเพราะว่าของหล่นเลยเทพเจ้าลงโทษค่ะ พูดผิดค่ะน้อง และจะมอบให้เด็กที่ยังไม่ได้ทำงานค่ะน้อง เด็กที่ยังไม่ได้ทำงาน
แต่พี่ทำงานได้พี่ได้เงินแล้วหนูยังไม่ได้เงิน
แต่หากเติบโตแล้วมีข้อนี้ไม่อ่านเลยว่ากระทบตัวเอง แต่หากเติบโตแล้วมีงานมีการก็จะเป็นคนมอบให้เด็กๆรุ่นต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะอาหารมงคลและเมนูต้องห้ามในวันตรุษจีนมีอะไรบ้าง วันตรุษจีนเนี่ยคือวันที่วันรวมญาติเนาะจะทำให้แบบเรามารับประทานอาหารร่วมกันโดยเฉพาะมื้อสุดท้ายก่อนวันขึ้นปีใหม่ โดยชาวจีนเนี่ยจะนิยมกินเกี๊ยวเพราะเกี๊ยวเนี่ยคล้ายคลึงกับเงินของจีน
อ๋อที่มันเป็นไอ้นี่ไงให้ทองทอง
เกี๊ยวใช่ใช่ใช่ การกินเกี๊ยวเนี่ยจึงแบบมีนัยยะว่าจะทำให้มีเงิน ส่วนอาหารมงคลเนี่ยจะเน้นเนื้อสัตว์ต่างๆเพื่อสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ก็คือแบบมีทั้งพวกเส้นหมี่เพื่อจะสื่อถึงการที่มีอายุยืนยาวเหมือนเส้นหมี่นั่นเอง การเซ่นไหว้ผลไม้ต่างๆนะคะก็มีความหมายเช่นเดียวกันค่ะ เช่นส้มสีทองนะคะหมายถึงความโชคดีทับทิมแดงเนี่ยหมายถึงการมีครอบครัวที่อบอุ่น กล้วยหอมเนี่ยแปลว่ามีร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็มีลูกหลานสืบสกุลด้วย องุ่นแดงหมายถึงความรุ่งเรือง ส่วนผลไม้ต้องห้ามนะคะก็เช่นผลไม้สีดำ เช่นองุ่นเชอรี่ดำนะคะเพราะสื่อถึงการไว้ทุกข์นั่นเองมันไม่เป็นมงคลอ่ะมันก็ไม่นั่นแหละ
มันก็ไม่ควรกินค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงผลไม้สีเขียวด้วยนะคะเช่นองุ่นเขียวฝรั่งลูกแพรเขียว คือในเนี้ย มันไม่ได้เหตุผลนะคะว่าทำไมถึงต้องห้ามสีเขียว
ใช่
มันเหมือนเป็นแบบประเพณีที่เขาแบบ
ประเพณีที่เขาทำมานานแล้วและอีกอย่างหนึ่งเรียกได้ว่าแบบจะบอกว่ายังไงดีมันเป็นกิมมิคเล็กๆที่แบบว่าใช้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนใช้จินตนาการคิดว่าแบบโอ๊ยนี่สีดำนะไม่ได้นะไปเอามงคลนะหรือห้ามกินนะหรือเข้าใจไหม
ใช่ แต่เลือกอยากกินอ่ะ
หรือออกไปไม่ใช่คนจีนหรือออกไป คือมันเหมือนแบบเป็นกิมมิคว่าแบบเออเนี่ยมันเป็นสีดำมันไม่ใช่ของสิริมงคลอย่าไปกินเลยเออ
ใช่ใช่ใช่
ก็ จบไปแล้วนะคะว่าทำไมถึงแบบว่าเรามาเล่าถึงเทศกาลตรุษจีนเพราะว่าเทปที่เราอัดอยู่ตอนนี้ถึงวันตรุษจีนแล้ว
ใช่อยาก
แต่เอีย
อยาก
แต่เอีย
อยาก
แต่เอีย
ตอนแรกไม่รู้จักแปะยิ้มตอนนี้อยากเป็นแปะยิ้มเลย เออเดี๋ยวไปเชิดสิงโตให้ดี ขอตั้งหน่อยค่ะ ขอตั้งหน่อยค่ะ ขอตั้งหน่อยเลยค่ะ
สภาพเอ่ยโอเคงั้นเดี๋ยวให้เอ่ยอวยพรวันตรุษจีนก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องภาษาจีนสิภาษาไทยก็ได้คนไทยฟังเนาะ
แต่หนูไม่รู้จะอวยพรอะไรดูกันดูกัน ก็ขอให้ทุกคนนะคะคิดหวังสิ่งใดเนี่ยขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่างเลยนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยร่างกายสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายเอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดทั้งปีเลยค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย สุขกายสุขใจสุขไปตลอดทั้งปี ขอให้รวยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยขอให้ทำงานค้าขึ้น ขอให้มีคนรักขอให้มีคนหลงนะคะ
สา
สาธุ งั้นวันนี้พวกเราสองคนต้องขอ
ขอตัวละ
ตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขออังเปาหน่อยค่ะ
อังเปาค่ะ ละเอียดค่ะพี่ขอตั้ง ค่ะ
Come on
เขียนว่าไล่ออกโอเคปะ
เอ้ย